สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติ เขื่อน เขื่อนอะไรวะเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
แก่งกระจาน
อ๋อเขื่อนแก่งกระจานนะครับ เออทำไมจำไม่เคยได้เลยว่าอยู่ที่ไหนเวลาถ่ายวิดีโอ <laughs> เออก็นะครับอากาศตรงนี้ดีมากเลยนะครับ ประมาณสักสี่สิบองศาได้ นั่งอยู่ก็รู้สึกได้ถึง ไอความร้อนที่มาจากทั้งข้างหลังแล้วก็ข้างหน้าเตาตรงนี้นะครับ อุณหภูมิสามสิบสามองศานะครับแต่รู้สึกเหมือนแปดสิบเลย อย่างไรก็ตามแต่อันนั้นไม่ใช่ประเด็นที่ผมจะมาพูดวันนี้นะครับ <laughs> เออเนี่ยวันนี้จะมาพูดถึงอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ทำกาแฟนะครับ คือ เคยมีปัญหากันไหมครับเวลา ไปแคมปิ้งหรือว่าไปอะไรแล้ว อยากจะกินกาแฟสด นะกาแฟที่ทำจากผงกาแฟไม่ใช่กาแฟสำเร็จรูป ผมก็มีปัญหา แล้วก่อนหน้านั้นผมก็ใช้ วิธีดริปเอาแต่ทีนี้ดริปมันก็ ยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เพราะว่าอุปกรณ์มันก็ค่อนข้าง ใช้พื้นที่ในการขนส่งเยอะเหมือนกัน ก็เลย เอ่อ ไปได้ตัวนี้มาครับ AeroPress เป็นอุปกรณ์ที่ ทำกาแฟ ช็อตเดียวง่ายๆนะครับ อ่า ทีนี้ อันนี้คือทั้งหมดที่ต้องใช้เลยนะครับถ้าไม่นับ กาต้มน้ำกับ เตาแก๊ส ซึ่งกาต้มน้ำอันนี้ก็เป็นกาสำหรับดริป ซึ่งก็มันก็ กินที่เหมือนกันเพราะว่าไอ้ตรงคอมันเนี่ยมัน มันก็จะไปขวางทางเวลาเราเก็บอะไรมันก็จะเก็บลำบากนิดนึง อ่าส่วนไอ้หม้อจริงๆใช้หม้อแบบนี้ก็ได้ซึ่งซึ่งก็น่าจะมีกันทุกคนสำหรับคนที่ออกไปตั้งแคมป์หรือว่าอะไร นะครับส่วนอุปกรณ์ทำกาแฟก็จะมีแค่นี้ มี เอ่อนี่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานของ AeroPress นะครับ ก็คือมีสกู๊ป มี ที่คนกาแฟ แล้วก็มี ตัวนี้เป็นฝาแคป แล้วก็อันนี้เป็นสองชิ้นนะครับเป็น ลูกสูบอันหนึ่งแล้วเป็นกระบอกที่เราจะชงกาแฟ มาเดี๋ยววันนี้มาลองทำกันดู แล้วก็อ้อมีชิ้นหนึ่งที่ ต้องใช้ก็คือกระดาษฟิลเตอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นกระดาษฟิลเตอร์ของ AeroPress เป็นกระดาษกลมธรรมดาเล็กกว่า เอ่อ กรวย กระดาษกรองของ การดริปอยู่เยอะพอสมควร อันนี้ เนื่องจากว่าออกมาข้างนอกเนี่ยนะครับ ผมก็จะตัดพยายามตัดอะไรที่สามารถตัดออกไปได้ ก็ ตาชั่งไม่ต้องใช้นะครับ เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิน้ำไม่ต้องใช้ ก็คือจะ ชงที่น้ำที่แบบเดือดเลยร้อยองศา นะครับ คือผมลองมาแล้ว ว่ามันต้องใช้ ใส่กาแฟเท่าไหร่แล้วก็น้ำลงไปที่ระดับไหนเพื่อให้ได้สัดส่วน กาแฟ หกสิบ กรัมต่อน้ำ หนึ่งพัน กรัมนะครับ ตอนนี้ผมรอน้ำเดือดอยู่ ก็ใกล้แล้ว อืม โอเค เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอ่ออันนี้เราใส่เตรียมรอไว้ได้เลยนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อลวกน้ำร้อนหรือว่าอะไร เอาง่ายๆก็ เอากระดาษ กรองใส่เข้าไปในตัวนี้นะครับ เตรียมไว้ กาแฟ นี่อันนี้ผมก็บดมาจากที่บ้านแล้ว บดมากาแฟที่ใช้ก็จะค่อนข้างบดละเอียดนิดนึงนะครับ สำหรับทำ ด้วย AeroPress เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันละเอียดขนาดไหน ก็คือตั้ง เครื่องบด เอ่อเกือบจะทำเกือบจะถึงระดับของทำเอสเปรสโซ่ นะครับ นะประมาณนี้ เนี่ยความละเอียดประมาณนี้ อันนี้เป็นกาแฟคั่วกลางนะครับ โอเค เอ่อ คือ อันนี้เป็นสกู๊ปของของตัว AeroPress นะครับ เราใช้กาแฟหนึ่งสกู๊ป ซึ่งผมลองลองชั่งดูแล้วหนึ่งสกู๊ปแบบที่ไม่ไม่พูนแบบเนี้ย แบบหนึ่งสกู๊ปเต็มๆอย่างเงี้ยมันจะเท่ากับกาแฟประมาณสิบสองกรัม ก็คือเราจะใช้สัดส่วน กาแฟสิบสองกรัมต่อน้ำสองร้อยกรัมนะครับ ใส่ลงไปในนี้ เก็บ อ่าก็จะได้ประมาณนี้อ่าอันนี้เป็นเป็นท่าชงที่เรียกว่าท่ากลับหัวนะครับ เป็นท่าเอ่อ คือจริงๆมันทำได้สองแบบ AeroPress ก็คือแบบธรรมดาก็คือเอาด้าน ที่มันมีไอ้ที่บานๆเนี่ยลงกับ อีกด้านหนึ่งซึ่ง แบบนี้ผมชอบแบบนี้มากกว่า เพราะว่าเอ่อเราจะควบคุมเวลา อะไรได้ดีกว่า คือตอนที่เราเอาน้ำใส่ลงไปในกาแฟเนี่ย น้ำมันจะไม่มันมันจะไม่หยด ทันที กาแฟ สิบสอง กรัมใส่เข้าไป คือผมใส่ไอตัวเอ่อ plunger เนี่ยเข้าไปถึงประมาณ ครึ่งของเลขสี่นะครับ อ่า แล้วก็อันนี้กาแฟ สิบสอง กรัมก็จะประมาณมาแตะด้านล่างของเลขสาม อ่า แล้วทีนี้ อ่า น้ำร้อนเนี่ย ผมก็ต้มให้เดือดเลย นะครับ ปกติที่บ้านจะ เอ่อ ถ้าผมทำกาแฟพวกกาแฟดริปหรือว่า ใช้ตัวเนี้ยที่บ้านจะต้มน้ำที่ประมาณ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด องศานะครับ แต่ว่าออกมาข้างนอกก็เนื่องจากว่าไม่ไม่ไม่อยากใช้เทอร์โมมิเตอร์อะไรให้มันวุ่นวายก็คือต้มให้เดือดเลย แล้วก็อาจจะรอทิ้งไว้สักนาทีหนึ่ง นะครับ อ่า ผมจะใส่น้ำเข้าไป ถึงตรงประมาณตรงนี้พอดี นะครับ ตรงตรงไอ้ที่มันมีไอ้บานๆเนี่ย มันจะได้น้ำเท่ากับประมาณ สองร้อย กรัม โอเค น้ำเดือดแล้ว แบบ นี้นะครับ ก็ ใส่ลงไปเลย นี่นะครับ ก็ลงไป ประมาณถึงตรงนี้ โอเค แล้วก็ใช้ที่คนของมัน จริงๆใช้ช้อนกาแฟหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันแบนๆอย่างเงี้ย มันก็จะทำความสะอาดง่าย เอ่อ ระหว่างที่เราอยู่ข้างนอก ก็แค่ใช้ทิชชู่เช็ดๆมันก็สะอาดแล้วนะครับ มันแบนๆเรียบๆไม่มีอะไร คน คนให้เข้ากัน เราให้มั่นใจนะครับว่ากาแฟทุก ทุกเม็ดเปียก ก็เนี่ยนะครับทำความสะอาดก็ เดี๋ยวเราจะไปล้างทีหลังนะครับ ก็คืออันนี้ก็แค่เช็ดๆมันก็สะอาดแล้ว แล้วก็เก็บได้เลย เอาล้างทีหลัง ก็ ใช้ตัวนี้ตัวแคป นะครับ ปิด แล้วผมก็จะไล่ลมนิดนึง เหตุผลที่ไล่ลมเนื่องจากว่า จังหวะที่เราต้องคว่ำลงไปที่แก้วเนี่ยถ้ามันมีลมอยู่ใน กระบอกสูบเนี่ยมันจะทำให้กาแฟหกนะ ถ้ามันมีแบบมันไม่มีช่องว่างมันจะหกน้อยกว่า อ่านี่ก็ยังมีหกนิดเดียว โอเค อ่า คือสูตรของผมเนี่ยปกติผมจะทิ้งไว้ตั้งแต่จังหวะที่เทน้ำลงไป เอ่อ แล้วก็ก่อนที่เราจะกดเนี่ยประมาณสองนาทีนะครับ ก็ตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ไม่ได้จับเวลาแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับคือ ถ้าเกินสองนาทีไปแล้วสามารถนานกว่านั้นได้ ถ้าน้อยกว่าสองนาทีเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเอ่อ มัน มันได้กาแฟที่มันหมายถึงว่าเอ่อเนื้อกาแฟมันยังไม่ออกมาเท่าไหร่นะครับ body มันยังไม่ออกมาเท่าไหร่ แต่ถ้าสองนาทีเป็นเป็นต้นไป กับนานกว่านั้นก็คือมันจะไม่ค่อยต่างกันจะทิ้งไว้สองนาทีหรือว่านานกว่านั้นก็ไม่ค่อยต่างกันก็ไม่เป็นไรก็ เนื่องจากว่าไม่ได้จับเวลาผมก็จะทิ้งไว้นานหน่อย นี้น่าจะเกินแล้วมั้งครับสองนาที โอเคทีนี้ก็กด อันนี้คนที่ประดิษฐ์ไอไออุปกรณ์ตัวเนี้ย จังหวะกดเนี่ยแกบอกให้กดแบบเบาที่สุดนะครับ ใช้แรงกดให้ให้เกิดแรงดันประมาณสิบหกบาร์ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ <laughs> คุณลุงอลันแอดเลอร์นะครับ แกบอกว่าเอ่อ ถ้าไม่รู้ว่าสิบหกบาร์นี่มันเท่าไหร่ก็คือเหมือนแบบให้ใช้แขนสองด้านอย่างเงี้ยเอาวางไว้ แล้วก็เหมือนปล่อยให้แขนมันลงไปเองไม่ต้องไม่ต้องกด นะให้น้ำหนักจากแขนลงไป หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็คือตั้งแต่เริ่มกดไปจนถึง สุดเนี่ยให้ใช้เวลาประมาณสามสิบวินาที ผมขี้เกียจจำนะผมก็จะใช้น้ำหนักแขน ของผมให้มันกดลงไปค่อยๆลงไป โอเคสุดแล้ว อืม ก็ ก่อนจะเอาออกนะครับดึงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าถ้าไม่ดึงเวลาเรา อย่างเงี้ยกาแฟจะหก โอเคเรียบร้อย นี่กาแฟ ปกติผมก็จะไม่กินร้อนๆนะครับ จะใส่น้ำแข็งไปสักก้อนนึง อืม อืม คนให้แบบเย็นนิดนึง อืม นี่นะครับ สวยงาม กาแฟที่ได้ก็ ไม่มีเศษกาแฟไม่มีอะไร เนื่องเนื่องจากว่ากดผ่าน กระดาษฟิลเตอร์นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกาแฟดริป แต่ว่าก็จะเข้มข้นกว่าดริป มันจะเป็นส่วนผสมระหว่างใช้ French Press กับดริปนะครับ ซึ่งอันนี้ผมส่วนตัวผมชอบมาก อืม นุ่มเลย ไม่ร้อนไม่ร้อน ไง
นุ่มค่ะ
<laughs> อืม นี่นะครับ เป็นกาแฟสดทำสดๆเลย ส่วน ทีนี้มาดูไอ้ตรงนี้ เนี่ยนะครับ ที่บอกว่าความง่ายของมันคืออะไร ก็คือเอ่อ เราไม่ต้องล้างครับ อันนี้ไม่ได้ซกมกนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ สกปรกเท่าไหร่ เปิดออกมา ก็ตัวนี้ก็ ทิ้งไปก่อน นี่เช็ดเช็ดแค่เช็ดเช็ดก็ได้แล้วตอนนี้ นะครับ เก็บ เอ่อเอาไว้จังหวะที่เรามีที่ล้างที่อะไรให้เอ่อที่สะดวกสะดวกก่อนค่อยล้างก็ได้ อันนี้กดขึ้นมานะครับ ก็จะได้กาแฟเป็นแบบนี้ เป็นเอ่อ กากกาแฟเป็นเค้กกากกาแฟนะครับ ก็ทิ้ง ทิ้งไป ส่วนตัวนี้ คุณลุงคนที่ประดิษฐ์แกก็บอกว่า ก็จริงๆมันไม่จำเป็นต้องล้างนะครับ อย่างใน ตัวกระบอกสูบของมันเองมันก็โดนยาง กวาดพวกเศษกาแฟพวกอะไรออกมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนที่เลอะก็แค่ส่วนที่ส่วนปลายของไอตัวลูกสูบตรงนี้นะครับ เราแค่เอา ทิชชู่หรือว่าอะไรเช็ด นิดหน่อย เนี่ยฮะ แค่นี้ก็ใช้ต่อได้เลยนะครับ ก็สะอาดแล้ว อืม ก็ใช้รอบต่อไปได้เลย ครับ นะครับ เป็นไงบ้างครับ นะ อ่า อันนี้ถ้าดูแล้วชอบก็ฝาก สับตะไคร้ฝากไปซื้อใบสะระแหน่แล้วมาทำยำปลากระป๋องกินกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ โอเคนะ บ๊ายบาย อืม